ไปเดิน ถ้าสมมติว่ากลัวรถพี่ไปเดินข้างบน ไปเดินด้านบนนะ เห็นไหมข้างบนนะครับ
เล่นสกีแล้วเนี่ย
เด็กๆก็อยากเล่นตรงไหนก็เล่นได้เลยนะครับ ทุกคน รถจอด 4 โมง 40 ที่กลับมาเจอกันที่รถ 5 โมง 45 1 ชั่วโมง 545 นะจ๊ะ 545
545
ข้างหน้าพี่อาร์มติดป้าย i Travel ไว้เรียบร้อยแล้วนะ i Travel คือรถของเรา แล้วก็เลขอาร์มส่งเข้าไปในไลน์
มองดูที่เดินๆ อยู่เนี่ยเหมือนมีแต่คนไทยเนาะ ใช่ไหมเจ๊
ใช่นะ เดี๋ยวหนาวหูหลุดไปนะ
<laughs> หูหลุดทิ้งไว้ฮอกไกโด มีปิดหูอยู่ใต้ท้องรถ
ดูสิเนี่ย สองข้างทางเนี่ย ปกติเป็นไอ้นี่นะ เป็นเหมือนคล้ายๆแบบที่ว่างๆ โล่งๆ นะครับ